แรกงงมาก คือคือไม่ทราบความหมายฮะก็คือเราก็จะรู้ในพจนานุกรมหรือว่าในภาษาอังกฤษว่า
อ่าพ่อ
คุณพ่อบิดา
ครับ
เราคิดอุ๊ยเราแก่ขนาดนั้นเราแก่ขนาดนั้น
เออ Daddy ที่ไม่ได้แปลว่าพ่ออ่าฮะแล้วเขาอธิบายให้เราฟังไหมฮะว่ายังไง
ไม่ใช่อย่างนั้น เป็นเป็น ก็เหมือนกับเรียกผู้ชายที่มีอายุมากกว่าแล้วก็แบบอยากได้อยากได้
เฮ้ยประโยคนี้โดนใจพี่เลยโอ้อยากได้แล้วแล้วอย่างนี้เราเรียกเขากลับว่ายังไงอ่ะในเมื่อเขาเรียกเรา
เออ อ่ะ
dad daddy
Baby
โอ้ นี่คุณเรียกแฟนคลับว่า
เอาเหรอ
baby ทุกคนเหรอ
นี่นี่เป็นคนแรกนะเรียกแฟนคลับว่า baby
Baby
น่ารักน่ารักเด
อยากรู้
ร้องเพลงอะไรจีบสาว
เอออยากรู้
อ่ะดู feel นี้เผื่อว่าเรา baby ลองมโนว่านี่กำลังแบบว่าจีบนะเออ daddy จะร้องให้
เออเออ
baby แล้วนะ
แก้วเคยฟังหรือเปล่าไม่รู้นะ
เพลงอะไรอ่ะ
เพลงอะไรครับ
เพลงเผลอ
เผลอ
เฮ้ยรู้จักรู้จัก
รู้จักไหม
รู้จัก
ได้รู้จักรู้จัก
ลองฟังดูนะฮะ
ครับผม
ฉันรักเธอแต่ว่าอาจจะเผลอมองใครแต่ว่าไม่ได้คิดเธอนั่นแหละที่คิดมากไป รู้ไหม ยังไงฉันก็รักเธอ
โอ้โห
นี่ เคยร้องเพลงแบบนี้ต่อหน้าผู้หญิงเลยไหมฮะ
จะเคยอีกเพลงหนึ่ง
อ๋อเหรอแต่ว่า
แต่มันไม่ได้เป็นเพลงแบบสมหวังนะแต่คือเคยร้องจริงๆแล้วก็เขาชอบลองฟังไหมลองฟังไหม
ได้ได้ได้
ได้ได้
ไม่มีอีกแล้วไม่มีกันอีกแล้วไม่มีวันที่ฉันและเธอนั้นจะรักกันแค่อยากให้ความฝัน ที่มีทั้งหมดทั้งหัวใจ ย้อนคืนมาใหม่จะได้ไหม ก็ไม่มีอีกแล้ว
มอ หัวใจให้ เอฟ ซี ที่เข้าไปเตาะพี่ใน ไอ จีบ้าง
เดี๋ยวก่อนใช้เขาเข้าไปตอนเหรอ
คือจริงๆแล้วผมก็อยากจะเข้าไปนะฮะ
ครับ
ครับ
แต่ว่าช่วงนี้แบบงานเยอะมากๆแต่คือก็ทราบทราบว่าทุกคนแบบว่าให้กำลังใจแล้วก็มอบความรักมาให้ผมนะครับ
อืม
อืม
นะฮะยังไงก็รับรู้แล้วก็ส่งความห่วงใยไปถึงทุกคน
อื
อืมอืม
ทั่วถึงกันทุกคนอยู่แล้ว
ม บอกให้ทราบผ่านตรงนี้เลย
ใช่นะบอกผ่านเบบี้ทุกคนนะฮะ
บอกให้ได้ทราบนะฮะ
ขอสักคำเพื่อแบบเบบี้จะได้ชื่นใจ
พูดติดติดกันแบบว่ารักนะจุ๊บจุ๊บ
เออ จุ๊บจุ๊บให้หน่อย
จะดีเหรอ
หนึ่งสองสาม
รักนะจุ๊บจุ๊บ
มีมินิฮาร์
หลุดปากมาใช่ไหม ที่บอกว่าไม่รักกันฉันขอให้ตัวเธอบอกว่ามันไม่เป็นจริง พูดผิดพูดไม่ไหม โปรดอย่าทำร้ายกัน